ดูนะครับผม หน้าตาถึงจะไม่ได้หล่อ แบกกระสอบข้าวโพดวันละ 50 กระสอบ
เออ วันละ 50 กระสอบเลยนะครับๆ
แบก สตาร์ทกันแบกง่าย
ถึงหน้าตาไม่หล่อนะครับ แต่แบกข้าวโพดวันละ 50 กระสอบนะครับ ดูนะครับ
Got me feeling right.
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมนะครับ kit auto นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไร่ข้าวโพดนะครับ พอดีข้าวโพด ไร่ข้าวโพดนะครับ เป็นแบบบนเขาหน่อยนะครับ รถธรรมดาก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยเอารถโฟร์วีลนะครับ มาลากนะครับ ทางก็จะลำบากหน่อยนะครับ ดูนะครับ ดูรถ ขนาดรถจอดอยู่นะครับ ดูนะครับ เอียงขนาดนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ยอดเลยนะครับ โอเค เราไปดูกันนะครับว่าจะใส่ได้เท่าไหร่นะครับ พื้นที่มันชันแบบนี้นะครับ ปกติเราจะใส่ได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะเราต้องมัดไว้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลารถขึ้นดอยนะครับ กระสอบนะครับ มันก็จะตกนะครับ โอเค แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาเชือกมานะครับ ผมจะใส่ได้เท่าไหร่นะครับ เราไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ปกติรถโฟร์วีลนะครับ เวลาขึ้นดอย เราใส่ของประมาณหนึ่งนะครับ เสมอตรงนี้นะครับ ปกติก็จะไม่ตกนะครับ เพราะว่ารถ 4x4 นะ เวลาขึ้นดอย มันจะไม่กระชักเหมือนรถธรรมดานะครับ รถธรรมดาเวลาจะออกตัวทีนะครับ ต้องเร่งส่งนะครับ แต่รถวีโก้นะครับ รถ 4x4 แบบวีโก้แบบนี้นะครับ เวลาขึ้นดอย เราก็จะขึ้นธรรมดาได้นะครับ เราไม่ต้องเร่งมาก แค่ปล่อยคลัตช์ก็ขึ้นแล้วนะครับ โอเค เราไปลุ้นกันนะครับ ไปดูกัน หักข้าวโพดนะครับวันนี้ หักข้าวโพด ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด โอ้ วันนี้ได้กี่ลำแล้วลุง ฮะ ได้สองลำแล้วเหรอ จะเอาให้ถึงสาม เราไปดูกันนะครับ โอ้โห ดู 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 ลุงนี่ขยันนะเนี่ย แบกข้าวโพดทีสองกระสอบนะครับ โอ้ ดู ดู กระสอบ กระสอบ อยู่นู่นเลยนะครับ ลงไปถึงห้วยนู่นเลยนะครับ ดูนะครับ เราก็จะแบกขึ้นนะครับ แบกขึ้นใส่รถนะครับ โอเค ไปชมกันนะครับ แบกทีได้กี่กระสอบครับ
โอ้โห ดูนะครับผม หน้าตาถึงจะไม่ได้หล่อเลย แบกกระสอบข้าวโพดวันละ 50 กระสอบ
เออ วันละ 50 กระสอบเลยนะครับๆ
แบก สตาร์ทกันแบกง่าย
ถึงหน้าตาไม่หล่อนะครับ แต่แบกข้าวโพดวันละ 50 กระสอบนะครับ ดูนะครับ โอ้โห
ธรรมดาแล้วมันจะเป็น เข้าใจ เป็นเรื่องธรรมดา ถึงอกถึงการนี่ไม่ได้เลย
เออ หนุ่มที่ไหนนะครับ หนุ่มที่ไหน หนุ่มลำพูนเหรอครับ
โอ้โห หนุ่มลี้กัน
เออ หนุ่มลี้นะครับ คนสู้ชีวิตเนาะ สู้เพื่อนเหรอ เพื่อแฟนเหรอ เพื่อพ่อแม่เหรอ เพื่ออนาคตเหรอ
เอาไว้สู้เพื่อนลีโอ
ดู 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 โอ้โห กระสอบเต็มเลย เยอะแยะ
โอ้โห นี่เหรอ
ยกเลย ยกเลย
ดูดูอ่ะ
โอ้โห ดูดู
โอ้โห สบายสบาย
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 ดูขาแกว่งเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้โห กระสอบหนึ่งนี่หนักประมาณ 20 กิโลนะครับ ดูนะครับ โอ้โห แบกขึ้นดอยสบายสบายนะครับ โอ้โห สบายสบาย กระโดดนี่สบายสบาย
สบายสบาย
อ๋อ ป่ะป่ะ กูอยากได้ด้วย บุคคลด้วยพี่นะที่นะ นี่หมายเลย ใช่ คนรายงานแล้วเนี่ยที่กันเหรอ คนรายงานเลิกโกดัง ได้ละ ดู ดู
แป๊ด What up, what up?
เม็ดไปก็คือเชื้ออยู่บูบูพี่นี่เนี่ย นี่ก่อน